หาดเจ้าหลาว ซีบีช รีสอร์ท 31 ธันวาคม 2564 ยามเช้า ลมแรงอากาศเย็นสบาย วันสิ้นปีนะ มาค้างที่นี่หนึ่งคืน พรุ่งนี้ วันนี้จะไปนอนเกาะช้าง อีก2 คืน กลับกรุงเทพวันที่ 2
ไอ้หมีบอกเมื่อวานคนก็เยอะรถเรื่อยๆ
ว2 ว2
เขาบอกเพราะว่าก็
น้ำใส วานไปเล่นมาแล้วนะน้ำทะเล
สามก็แค่นี้
น้ำทะเลติดฝั่งประเทศไทย
ไอ้มีถามที่ไหน
ก็มีที่นี่แหละพอเล่นได้
แบบพี่แม็กถามที่ไหนบอกพี่ยังไม่รู้เลยอยู่ไหน
ที่อื่นไม่ไหวนะที่อื่น เห็นแล้วไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ
นั่งสงกรานต์ด้วย
ไปเดี๋ยวได้ออกช้าๆ